วันนี้
สวัสดีครับผม
นั่งสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พี่ออมกับพี่ปลื้มจะมาเล่าความหลังกันนะครับผมมานั่งคุยเรื่องความหลังนะไม่รู้กูคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นนะครับ วันหนึ่งอ่ะแม่งจะไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเว้ยยูทูบเบอร์ทุกคนแม่งเป็น
แต่ก็ทำไปงั้น
นะครับ เฮียที่กูใช้ไง นะครับวันนี้มีขนมจีนนะครับทุกคน นั่งกินขนมจีนแล้วก็ย่างปลาหมึกไปด้วย ยิ่งจำไผ่ยิ่งจำไผ่ลืมสมัยแต่ก่อนอ่ะ ครูคนไหนที่ยิ่งจำมาลืม
สมเพชร <laughs> แล้วก็
โอ้โหฟัง อู้กันอยู่
อู้กันเอาหูมาแนบอ่ะ
โคตรกระเทียมแม่เมื่อมันจะครูไพโรจน์กับกระเทียม
เสียดายนะครูไพโรจน์อ่ะผมไม่ได้อันนั้นอ่ะ ไม่ได้ไปหา
แค่ครูไพโรจน์เกษียณไปแล้วใครที่อยู่บ้านใครที่อยู่อนุบาลเชียงใหม่นะครับ
ไทยชาติเมือง
ใครที่อยู่อนุบาลเชียงใหม่นะครับก็ น่าจะยังไม่รู้จักครูไพโรจน์นะน้องๆรุ่นใหม่ เพราะว่าครูไพโรจน์ก็เกษียณไปแล้วนะครับน้องๆน่าจะรู้จักครูก้อยนะครับ
แต่รุ่นเก่ารู้ดี
น้องน่าจะได้เรียนกับครูก้อย
กินอร่อย
เด็กรุ่นเก่าจะรู้ดี กินอร่อย ทำไมนะลืมครูไพโรจน์เข้าไปเมื่อไหร่วะครูตายครูตายให้เข้าไป
ครูต่ายดึงมึงเนี่ย ของกูนี่เป็นแบบ
ไปก่อน
ไปก่อนตอนแรกคราวนั้นที่ครูไพโรจน์ซ้อมคัดคน
ตอนนี้ครู
เข้าไปตอนตีค้องจำได้เลยแรกๆอ่ะ
ตีค้อง ค้องอย่าง ค้องวง
ของวงเล็ก
แล้วกูเข้าไปตีค้องวงใหญ่
คือว่าตอนนั้นนี่คือแบบไม่รู้อะไรเลยนะ
ไม่รู้เลยครูไพโรจน์เขาก็สอน
ไม่รู้เลยว่าตียังไง
ครูไพโรจน์เขาก็สอน
นี่ครับทุกคนปลาหมึกน่ากินมาก นะ โอ้ควันออกเลย
เมื่อก่อนมีอะไรให้จดจำเยอะแยะครับทุกคน
ที่ผมอันนี้ผมอยากมาเล่าให้ฟังก็คืออ๋อมาเที่ยวบ้านผมวันนี้เป็น
เลิกงามยามดี
ทุกทีนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
โอ้ย
ลูกกองนั่นเอง ที่ไป เขาค่ายลูกเสือ <laughs> มันมากกับตุ๊กตาปลอมที่เป็นผีเด็ก
ตุ๊กตาปลอมที่เป็นผี แม่งเอามาให้เข้าไปกราบเอาเทียนเอาเทียนหรือเอาธูปไปปักอะ
เทียนทั้งเทียนทั้งธูปไปปักเลย ทั้งสองอัน แล้วก็ให้ไหว้
เอาตุ๊กตามาใส่พระใส่พระน่ะใส่ผ้า เอาผ้ามัดเอาผ้าคลุมตุ๊กตาแล้วก็เอาเชือกมัด นึกว่ากูจะกลัวมั้ง ทุกคนเชื่อไหม ว่าถ้าเป็นศพจริงอ่ะครูเขาไม่กล้าเอามาหรอกทุกคน ครูแม่งป๊อต เชื่อปะ มึงเชื่อปะ
ถ้าศพจริงเนี่ย
ครูมันถึงไม่กล้า
รู้ว่าจะจริง ไม่รู้
ฟังเนี่ย
แล้วก็ ตอนไหนนะที่ไปเข้าค่าย เฮ้ยตอนที่ไปทัศนศึกษาไกลๆสุโขทัย
สุโขทัย มึงไปด้วยเหรอวะสุโขทัยวันนั้นอ่ะ
ประเด็นนี้ปิ้งได้กี่อันแล้ว หมดหรือยังปิ้งหมดหรือยัง
ยังครับ
นี่รอบแรกอ่ะ
นั่นแหละยังไม่ได้กินเลย
โอ้เติมทานนะลูก
สุโขทัย ยิงได้ไปเลยอ่ะฮาไปอยุธยานั่น
เย้เติมทันหน่อย
ฮอนหรอ ที่กี่ผ่านมีไงวะ
ใช่เอามีหน้านี้ของนั่นแหละมันปิ้งได้หมดเลย
เอาวางไว้บนนี้หน่อยบนนี้หน่อย
เอาขีบปลาหมึกอยู่
ช่างมัน วางได้ก็พอ พอ
ไม่ใช่นะ
นะครับเติมถ่านนะครับทุกคน
ก็ตอนนั้นก็สนุกนะสนุกไปอีกอย่าง
สนุกไปอีกแบบนะตอนนั้นคือ ยังไม่มีโทรศัพท์กันเลย มันก็อยู่ได้นะครับทุกคนไม่ใช่ว่ามันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ได้เลยอะ
สนุกสนุก
ใครที่บอกว่าไม่มีโทรศัพท์อยู่ไม่ได้ก็ลองไปเป็นพวกกูนะครับ เด็กเดี๋ยวนี้สบายนะ เกิดมาบนกองเงินกองทองนะบางคน
คือแบบรวยเลยแหละ
มันก็ถามเขาได้เดี๋ยวฉันทำเอง มันถามหลายคนก็หลายเรื่องนะทำไปเลย
ปลาหมึกอร่อยมากครับ
แต่เด็กผมทุกคนเชื่อป่ะผมอยากเป็นเด็กสมัยนี้มากเลยผมอยากเป็นเด็กเดี๋ยวนี้มากเลย อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กเพราะว่า เราเกิดมาก็เป็นเทคโนโลยีแล้ว ทุกอย่างมันดีหมดนะครับ พี่ออมสมัยที่เรียนอนุบาลเชียงใหม่ใหม่ๆก็คือแบบ ไม่ได้เลยอะ โทรศัพท์ไม่มีเลยตอน
เดี๋ยวนี้เด็กป .1 ป .2 ป.3
ได้แก้หมดแล้วกับแม่
ได้โทรศัพท์แล้วไปเรียนละ
นั้นสมัยนั้น iPhone 4 อยู่เลยทุกคน <laughs> สมัยพี่ออมเรียนประถม iPhone 4 อยู่เลย iPhone 4 iPhone 5 iPhone 6 อะ
ประมาณนั้น
โอ้นี่ไงสามรสนี้สามรสปลาหมึกที่ได้มาวันนั้นนี่
คือก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันนะทุกคนมาสนิทกันตอน
สนุกไปตามภาษาเด็ก
อายุสัก11ใช่ป่ะ
11 12โนพิซซ่า11 12
มาสนิทกันเพิ่งจะมาสนิทกันตอนอายุ11ก็รู้จักกันมานานแล้วล่ะก็มีอยู่กลุ่มเดียวกันบ้าง
เพิ่มถ่านมันไม่มีไฟแล้ว มันมีไฟแล้วลูก
อู้ยางเข้ากล้องหมด
เป็นไง เป็นสีสัน มันฮ้อนกันอ่ะ
ฮ้อนตรงเนี้ยมันฮ้อน ต้มท่าน กล่องมันเทหมดเลย
เนี่ย
เทหมดเลย
เทหมดเลย
เทหมดเลย หนักอะ ยาวๆไป เรามาลองชิมปลาหมึกบ้างกินแต่อันนั้น
หนมเส้น
ปลาหมึก เอ้าร้อนอ่ะ
เป็นไง
มาชิม
ดูเหมือนแม่งยังไม่สุกมันอมน้ำไงไม่รู้อะ
นี่มันเป็นปลาหมึกนี่อยู่แล้ว นะทุกคน
ทุกคน เหมือนกูกินไส้เดือนเลยทุกคน ดูนะทุกคน
อร่อย
น้ำจิ้มออกหวาน
หวานหวานหวานเผ็ด
เผ็ดไม่ค่อยมี หวาน หวานส่วนใหญ่ ทุกคนอันนี้คือพี่ออมขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาก็ต้องเอามาหนีบกับเหล็กที่เขามาทำบ้าน <laughs> นะ สมัยประถมมีเรื่องราวดีๆให้จดจำมากมาย สมัยนะห้องน้ำ EP อ่ะ ห้องน้ำ EP อ่ะ
ไม่อยากจะเล่า
ไม่อยากจะเล่าทุกคนห้องน้ำ EP เนี่ย ประสบการณ์ที่ห้องน้ำ EP คือขี้กูก็ไปขี้ด้วยกันอ่ะยังไม่พูดเรื่องขี้ตอนกินข้าวเนี่ย ไปไหนก็ไปด้วยกันหมดอ่ะครับทุกคนตอนนั้นคือครูไพโรจน์ เรียกไปซ้อมคาบฝรั่ง คาบครูฝรั่งเนี่ยคริสโตเฟอร์ รีบไปกันเลย
เป็นจังหวะดีมาก
ใช่
แล้วครูก็ ตอนแรกไม่ให้ไปหรอกครับแล้วครูไพโรจน์ขึ้นมาเรียก ขึ้นครั้งนั้นขึ้นมาด่าเลยเนาะ ครูอะไรนะ
คาบตอนนี้คือมาด่าขึ้นมาด่าครูสมพิษปะ
ใช่
ครูสมพิษนี่คาบภาษาไทย แต่คริสโตเฟอร์นี่รีบไปเลยกู
ไม่สนครับว่าอะไร
ตอนนั้นพี่ออมก็ยังไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษได้เหมือนตอนนี้ ฟังรู้เรื่องแต่ก็รู้เรื่องบ้าง
แต่ก่อนที่ช่วยทำงานนี่คือแบบช่วยกันเนาะเฮ้ยไม่ใช่ออมช่วย
ทำงานนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานภาษาอังกฤษออมจะทำคนเดียว แล้วก็ส่วนปื้มเป็นคนตกแต่งแบบนี้แบ่งหน้าที่กันคนละครึ่ง เวลางานกลุ่มนะ ก็คือก็จะไปขอครูอยู่สองคนตลอด เพราะว่าคนอื่น
แล้วครูก็ไม่ให้อยู่
ครูไม่ให้อยู่ก็บอกคนอื่นเขาไม่มีแล้วครับครูก็
ครูก็ให้
อ้อนครูจนกว่าครูจะให้อยู่อะทุกคน
สุดท้ายก็ให้อะ
ก็คือครูจะรู้ตลอดว่ากลุ่มเรายังไงก็ต้องมีแค่เราสองคน
แต่ครูก็ให้นะจริงๆครูให้เลย
เมื่อก่อนโดนล้อบ่อยมาก ล้อกูว่าอะไรล้อกูว่าตามโม่เลย
ผมนี่หัวชิ้น อุ้ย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 ไฟแรง
คนคิดฉายาคนเดียวกันเลยทุกคนใส่ยังใส่ห่าน ไม้ตะเกียะใส่อะไร
แต่มันแหงไฟแห้งเกิน แรงน้อง โอ้ตะคริวตะคริวตะคริวกินนิ้ว โอเคครับ โอเค เฮ้ยลุงไปอย่ากออยู่ป่ะ
ออกแล้วลุงเขาจะก่อ วางไงดีวะ พิงตรงนู้นได้อยู่มั้ย ลองเอาพิงดิ
อ่า
ลุงเขาจะก่อตรงนี้
เราก็จะพักคลิปตกปลาไปก่อน
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับผมคลิปตกปลาก็ปลามันจะไม่ค่อยออกมาแล้วนะทุกคนเนาะ
จะให้ เขาวางไข่ด้วยครับ
ปลาเขาจะวางไข่นะ ถึงเวลานี้นะ พี่ออมก็คงจะมาคลิปแนวนี้นะครับผมหรืออาจจะไม่ได้มา เพราะว่าโควิดนะครับทุกคน สถานการณ์แบบนี้นะ ปลาหมึก
อร่อย โคตรเลย อืม
โอ๊ยร้อนอีกใครที่สมัยก่อนมีเรื่องราวอะไรที่มีความสุขก็ <coughs> เอามาแชร์กันฟังได้
วางแก้วน้ำแก้วน้ำ
แกนพริก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่อย่างละ
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกครับ เอาเรื่องราวมาแชร์กันได้นะครับพี่ออมก็อยากจะฟังเรื่องราวของทุกๆคนเหมือนกัน นะ คือหลายๆคนน่ะก็เจอเรื่องราวมาเหมือนกันน่ะแหละก็บางคนอาจจะเจอมาเยอะกว่าพี่ออมด้วยซ้ำแต่ก็ไม่มีโอกาสเอามาเล่าสู่กันฟัง พี่ๆบางคนอาจจะเจออะไรที่แบบเยอะกว่าพี่ออมแต่ว่าก็ ไม่มีโอกาสเอามาเล่าให้ฟังก็เอามาเล่าให้พี่ออมใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวพี่ออมจะอ่านคอมเมนต์
พร้อมรับฟัง
ก่อนสมัยยังไม่มีโทรศัพท์เล่นอะไรกันซ่อนหา
ลายแปะ
ไอซ่อนหานี่กูบอกเลยโคตรเบสิกเล่นกันเยอะมากเด็กสมัยนี้ไม่รู้รู้จักเปล่านะ ซ่อนหาไปแปะนะแปะแข็ง
ก็แต่ก่อนติดอาวี นี่
เมื่อก่อนสมัย RV ออกมาใหม่ๆ5 ปีที่แล้ว RV ออกมาใหม่ๆทุกคน ติดกันมากเลย ติดกันระงมระงำเลยก็คือ กูก็ไม่มีโทรศัพท์เล่นกับเขา แม่งโคตรทรมานอ่ะทุกคน
เอาลูกอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มหม่าล่า
เล่นมือถือเขา
ผมครับ
แต่ว่าน้ำจิ้มมันจะเค็มหน่อยนะลูก
อะไร
น้ำจิ้มหม่า
แจ่ว
น้ำจิ้มหม่าล่าโคตรน่ากินเลย
ล่า
อ๋อ
ไม่แน่อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่านะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เห็นแหละ
ต้องเห็นแหละ ต้องเห็นแล้วแหละ อุ้ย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  อ๋อลุงกินก่อน
เลยครับเข้ามาละ
<laughs>
เข้ากับตำขนุน
ธรรมนูญ
จำนุน
หนูก็ตัง
ก็ตอนอะไรนะที่เรา เฮ้ยตอนเล่นอาวี
เชิดสิงโต เมื่อก่อน เป็นนักแสดง พี่ออมกับพี่ปื้มเป็นนักแสดงเมื่อก่อน นั่นก็ไม่ใช่เป็นนักแสดงระดับใหญ่โตระดับช่องวัน31ไม่ใช่ ระดับโรงเรียนนะครับ
เต้นผีตาโขนกัน
พี่ปื้มนี่ผีตาโขนเกือบเป็นลมแล้ววันนั้น
ผมร้อน ออมเอาน้ำเย็นมาให้ล้างหน้า
เมื่อก่อนก็คือสนิทกันแม่งอยู่สองคน ไหนก็ไปด้วยกันกินข้าว โรงอาหารเมื่อก่อนคือทุกคนจะเข้าใจก็คืออย่างที่พี่ออมเล่าไปในบันทึกของเด็กม.ต้นก็คือว่า โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่มันจะเป็นโรงเรียนแบบว่าเลี้ยงข้าวเขาจะไม่ให้ซื้อข้าวกินครับเป็นโรงเรียนรัฐบาลแบบเลี้ยงข้าว
ใช่
พอมาเขาเลี้ยงข้าวสิ่งที่พี่ออมกับพี่ปื้มชอบที่สุดก็คือ
พะแน
พะแนง
ง
สุกไหมลูกสุกไหม
สุก
แหนมแม่จิ้มน้ำจิ้มหมาล่าให้แล้วกัน เดี๋ยวได้อยู่ในกล้องนะของจะอื่นนะลูก
อันนี้มีคนเทสให้นะครับผมเทสน้ำจิ้ม
อยู่ก็ได้ มีคนเทสน้ำจิ้ม
ลำก่อน
ถ่ายแม่เทส
ลำอ่ะ
ลำ อร่อย
น้ำเงี้ยว
อร่อยไหม น้ำเงี้ยวอร่อยมั้ย
เออเอาอื่นดิ
อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
เอาแบบเนื้อมันอะที่ปีกมันก็ได้ลูก
นี่ เป็นก้อนเลยเนี่ยกรอบๆเลย
สุกไหมเนี่ย
สุก
เมื่อก่อนสมัย ประถม มีอะไรให้จดจำเยอะแยะมากมายครับ เรื่องไม่ดีก็มีนะครับแต่เรื่องไม่ดีพี่ออมเลือกที่จะไม่เอามาเล่านะครับในคลิปนี้แต่พี่ออมจะเอาไปเล่าในคลิปบันทึกของเด็กม.ต้นนะครับ
ผมไปเอาน้ำก่อน
กับบันทึก สุภกรนะครับสุภกรโน้ต นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่แอลกอฮอล์ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
อร่อยมาก
แอลกอฮอล์มาพี่ออมขับรถไม่ได้
อร่อยขวด20เท่าไหร่นะ
อร่อยอร่อย
28
28 บาท
อร่อย
ถูกครับผม
ครับผม
ตอนนี้ผมก็กิน เส้นไป
โอ้ ย
นี่ครับผมทุกคนซื้อไปหาซื้อย่างกินได้นะของผมของเราโลเท่าไหร่นะ
โลละ 95เองอะทุกคน
ใช่
ถูกมาก
น้ำจิ้มหม่าล่า
ขนมเส้นหมดละ มา จดปลาหมึกต่อครับทุกคน
เรากินให้หมดเลย เลยล่างย่างไว้ให้พ่อให้แม่บ้าง
ทุกคนเมื่อก่อนมีอะไรให้จดจำกันเยอะแยะ
มีน้ำเก๊กฮวยนะ <laughs> ทุกคนรู้ดีครับน้ำเก๊กฮวยคืออะไร ส่วนตัว ชอบน้ำจิ้มอะไร
ชอบน้ำจิ้มอะไรยังไม่ได้ชิมไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมาล่า มึงว่ามาล่า
มาล่า
มาล่ามึง
เพราะว่าซีฟู้ดมันออกไปทางหวาน
ออกหวานนะทุกคน
ออกหวาน
ซีฟู้ดนี้ไปซื้อมาครับผมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ร้อนมากครับ คืออร่อย
ครับคลิปนี้ก็อาจจะนานแล้วอาจจะมีตัดออกบ้างช่วงที่ไม่ได้พูดนะครับ
เพราะว่าคิดกำลังคิดกันอยู่ตอนแรกคิดคุยกันมาตั้งนานละแต่คิดแล้วเล่าไปหมดละ
เราคุยกันไปหมดแล้ว มันแบบมันสนุกอะ นึกถึงเรื่องราวสมัยเมื่อก่อนมันสนุกนะทุกคนสมัยทุกวันนี้มันเทคโนโลยีดีก็จริงนะทุกคนแต่พี่ออมว่ามันก็ไม่ค่อยได้เข้าสังคมแบบเมื่อก่อนแล้วด้วยโควิดด้วย นะครับถามลุงเขาลุงมีผลกระทบแล้วบ้างมีผลกระทบอย่างพ่อครับโอ้ โควิด
โอ้หลายอย่าง
ยัง
ไงยัง
งานก็น้อย
การงานนี่ส่วนใหญ่เลยนะครับ
แม่น
แม่น
ผมเนี่ย
งานบริษัท ผมบอกให้มีแก่นมีงานเลย มีมันสอน หยุดเนี่ยมาทำงาน
หางานก็ยากเดี๋ยวนี้
โดนลดเงินเดือนก่อนครับ
มาโดน
ไม่โดนนะครับแต่หางานยาก
บอกเลยโคตรยากทุกคน
ดีแล้วที่ได้ทำงานบริษัทอยู่
ใครที่เรียนจบปี2ปีนี้หลังจากนี้ก็คือ บอกเลยว่า บรรลัยนะพี่ออมไม่ค่อยอยากให้เด็กเกิดมาในยุคนี้เท่าไหร่นะเกิดมาในยุคไอ้ตู่นะทุกคนมัน
อุ้ย
ก็นะ
ทนเอาครับ กินดิ อร่อย
หมด2เส้นมาแดก
อร่อยมากเลย
กินหมดเลย <laughs> เอาแบ่งไว้บ้าง
ไม่เป็นไรมีเยอะ เอาน้ำเย็นไหม มันเริ่
ร้อน
มร้อนแล้วนะ
เริ่มเหงื่อแตกกันแล้วทุกคนนั่งกันอยู่ตรงนี้
อร่อยจริง โลละ95 บาทได้3ตัวตัวใหญ่ๆแล้วเนาะตัวใหญ่ตัวเล็ก1ตัว ตัวกลางตัวแล้วตัวใหญ่
คุ้มมาก แต่เมื่อกี้คุยกันเรื่องโลตัส
<laughs> รู้ดี เดี๋ยวผมมา เอานี่ก่อน
นะ
แป๊บนึง
เติมอะไรเติมผ่าน
ขี้เต่า ผมกับออมจะชอบพูดเมืองนะ
พยายามจะพูดไทยในคลิปเนี่ย
แต่บางทีมันก็สับสาบเมืองมาหน่อย
มันจะหลุดมันจะหลุดนะครับมันจะหลุด ในความที่นี่ใส่
เพราะน้ำมันเย็นเอ้ยอุ่นไปละ
อุ่นแล้วนะครับเริ่มอุ่นแล้ว
เนี่ยทุกคน โอ้ย
เขาเรียกอะไรนะ
เหมือนเบียร์เลย
เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรนะแบบ
คือน้ำผลไม้
ม็อกเทล
อืมใช่
ม็อกเทลคือน้ำผลไม้ที่ไม่มีแอลกอฮอล์
ย่างเลยนะครับ นี่ไปเลย
ไปเลย <laughs> ม็อกเทลคือน้ำผลไม้ที่ไม่มีแอลกอฮอล์
แต่ห่วงสีนี่เหมือน <laughs> เหมือนน้ำเก๊กฮวยนะ
ใช่เหมือนน้ำเก๊กฮวยถ้าเบียร์สีมันจะอ่อนกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องพริกด้วยนะทุกคนอย่าลืมพริกนะ โอ้โห
ปลาโลน้ำฮดใส่ว่ะ
นี่ครับโอ้เกือบไม่ได้กินแล้ว
ดำคิริแล้วครับทุกคนดำคิติ
เติมครับเติมเติมเติม
นี่ไปไหนขวดน้ำ
เอาวางไว้ก่อน เฮ้ยนี่นี่นี่มีถุงถุงนี้ถุงนี้ ใส่เลย ก็ ทุกคนก็ระวังด้วยนะช่วงนี้
ระวังกันด้วยนะครับโควิด
ป้องกันตัว
ก็พี่ออมมานั่งกันอยู่นี้ก็มีกันแค่2คนนะครับแล้วก็ รับวัคซีนกันครบเรียบร้อยแล้วมีผลตรวจแล้วว่าไม่มีโควิดนะครับ ปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
มีครับมีโควิดครับเงินวิด เงินวิด ไม่มีตังค์ ขนาดจะซื้อลอกแต่ละหนึ่งอันที่ออมเอามาให้ผมนะที่ช่วยกันออกเนาะแต่ออมออกคนเดียวแต่มาเอาตังค์คิดกันนี่คือแบบ นานนะก็จะเลือก <laughs> ได้อันนึง
กว่าจะได้กว่าจะตัดสินใจซื้อกันทุกคน บอกเลยว่าทุกวันนี้ก็คือ ไม่ได้มีเงินเยอะอะไร
ตอนแรก จะซื้อลอก 1,200ใช่ไหม แต่ออเดอร์หมด
หมด
อดเลย
อดเลย
ก็เลยมาซื้อเป็นเจ้าตัว คูบ้า แต่ไม่ได้คูบ้าแต่เป็น
ได้สไปเดอร์มาจริงๆอ่ะสไปเดอร์พี่ออมไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะครับผมมีน้องบอกว่าของแท้นะ
สไปเดอร์
แต่เท่าที่ดูมันไม่ใช่ของแท้นะครับผมคือแบรนด์สไปเดอร์
ของแท้แต่คนละแบรนด์สไปเดอร์มันจะเป็นพวกสีดำมีครับ
แบรนด์สไปเดอร์ แบรนด์สไปเดอร์มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ผมกับพี่ออมไปดูมาแล้วนะสไปเดอร์
ก็คือทารันทูล่าจ๋าเลยอ่ะทุกคน แบบเก๋อะก๊อปสองแบรนด์พร้อมกันอ่ะ ก๊อปทั้งสไปเดอร์แล้วก็ก๊อปทั้งคูบ้าโคตร ส่งอะไรมาให้พี่ออมก็ไม่รู้แต่ถ้ามันเป็นของแท้
ก็ดีครับ
ก็ดี แต่ว่ามันก็คนละแบบนะครับผม
แต่อย่างน้อยมันก็มีหน่วงเม็ดลา ให้เรามาลองใช้
พี่ออมมองว่า ถึงมันจะเป็นของแท้ก็เราสั่งอะไรไปเราก็ควรจะได้สิ่งที่เราสั่งไปนะครับไม่ใช่ว่าได้นอกเหนือจากนั้นนะ ทุกคน มันไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่ หงุดหงิดอะ เหมือนแบบ เราไปซื้อ iPad อะแต่เขาให้เมทแพดมาเขาให้หมี่แพดมาอะไรแบบเนี้ย เหมือนเราแบบว่าสั่ง iPhone ไปอ่ะแต่ว่าเขาให้ซัมซุงมาเหมือนเราสั่งซัมซุงไปแต่เขาให้หัวเว่ยมาเงี้ย อารมณ์แบบนั้นเลยอ่ะ
เหมือนเราสั่งร้านอาหารพวกกับข้าวอ๋อ
อ่ะ
ผัดกะเพราหมูกรอบ ได้ผัดกะเพรากุ้งมา
ทุกคนโอเคไหม
แพงกว่าเดิม
ทุกคนโอเคไหมทุกคนก็ไม่โอเคใช่ปะ ต่อให้ราคาเท่ากันได้กะเพรากุ้งคือเราไม่อยากกินกะเพรากุ้งเราอยากกินหมูกรอบอ่ะใช่ไหมถึงมองว่ามันจะดีกว่ายังไงก็เถอะนะมันคือความต้องการของลูกค้านะครับผม อันนี้ฝาก
มันต่างกันนะครับ
เตือนหลายๆร้านที่กำลังทำนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยนะครับที่ดูคลิปพี่ออมนะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไหม้จะไหม้ <laughs> ลืมดูครับ
สมัยนั้นอยู่ ครูเลยป.2มึงอยู่ห้องอะไรห้องหนึ่งป่ะมึงอ่ะ
ห้องหนึ่งกูอยู่ห้องหนึ่งมาตลอด
กูห้องสอง กูห้องตั้งแต่ป.1อนุบาลเลย
มันจะมีอนุบาลสอง ที่อยู่ ห้องสองแต่โดนย้าย ไปอยู่ห้องหนึ่ง ก็เลยอยู่ห้องหนึ่งมาตลอด
เขาอยู่ห้องหนึ่งมาตลอด อันนี้คือหนึ่งกับสอง
คือตอนนั้นที่ผมจะแยกกับออมนะพวกผมเนี่ยลุ้นว่าขอให้อยู่ด้วยกัน
แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันกี่ปี
สอง
มีป
สี่
.3ป.1
อืม
ป.1ป.3ป.5 3 ปี
ใช่ 3 ปี
ได้อยู่ด้วยกัน3 ปีนะครับ เหมือนแบบมันสลับไปกันอะ <laughs> คือครูเขาก็รู้แหละนะครูเขาเลยจับเราแยกกันนะครับ
ถึงจับเราแยกในห้องเรียนเราก็อยากนั่นไง
เราก็ออกไปอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะครับผม สนิทกันอยู่ดีนะ สนิทกันมาหลายปี ตั้งแต่ป.5 4 ปีแล้วครับ
อืม ตอนแรกที่ผมเข้าโรงเรียนใหม่ๆผมไม่มีโทรศัพท์ พ่อผมสมัครเฟซให้ ออมเป็นคนแรกที่รีบแอดมาเลย
คือเราไม่ได้คุยกันไปประมาณเกือบปี สุดท้ายก็กลับมาคุยกันนะ คุย
ตอนนั้นสนุกมากเลย
จนมาเจอกันทุกวันนี้ก็สนิทกันได้นะครับผม
มีความสุขครับ มีความสุขนะ
ความสุขครับทุกคน
ถ้าแบบเราย้อนไปได้นะแบบตอนเด็กๆนี่คือแบบสนุกนะคือแบบเราอยากได้อะไรเราได้นะ
ตอนเด็กๆนี่คือก็
แต่เราโตมาเราก็ต้อง เผชิญสิ่งใหม่ๆ
นะครับพ่อแม่เขาก็จะปล่อยเราให้เราไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง อย่างพ่อแม่พี่ออมเมื่อก่อนเข้มมากเนาะคือแบบ
โอ้สองคนเข้มแบบจัดๆเลยแม่ผมเป็นไมเกรนเพราะผม เพราะว่าแต่ก่อน ผมอ่านหนังสือแบบไม่ค่อยคล่อง คล่องเป็นกรอ่ะใช่ไหมเป็นกรสุภาษิตภาษาไทยอ่ะ ครู โรงเรียนเก่าอ่ะบอกให้ผมไปอะไรนะ ไปไหนนะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ท่องอะไรท่องทำนองสนอ
ไม่ใช่ท่องทำนองที่ไปอะไรนะไปปรับทัศนคติอ่ะ ไม่ใช่
อ๋อ
ตอนเด็กๆเขาเรียกว่า
โรงพยาบาลบ้านะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลบ้า โรงพยาบาลเด็กออทิสติกอ่ะ
ก็นั่นแหละ โรงพยาบาลบ้านั่นแหละนะครับผมเรียกสมัยเรียก
ผมก็ไม่รู้นะ
แบบเรานะครับผม
จำไม่ได้
เรียกแบบภาษาเราก็คือโรงพยาบาลบ้านั่นแหละ นะครับ ก็คือเป็นเด็กออทิสติกคือปื้มไม่ใช่มันแค่เหมือนเฉยๆ ใช่ป่ะ
สรุปผลตรวจออกมาผมก็
ผลตรวจก็คือเป็น negative นะครับเป็นลบนะครับปื้มไม่ได้เป็นนะครับผม
แล้วมาบอกผมเป็น ไม่ผมเข้าไปด่าเลย
แม่เรานี่ก็
<laughs> ดุนะเหมือนกัน
ถามว่าเรื่องมากไหมก็เรื่องมากนะครับผมแต่เขาก็ถามว่ารักเราไหมแล้วเขาก็รักเราอะนะครับเขาถึงทำแบบนั้นให้
ดี รัก
ตอนที่พี่ออมไปเที่ยวอยุธยาสมัยป.6 พี่ออมลืมโทรศัพท์ไว้ที่โรงอาหารพี่ออมกำลังจะวิ่งไปเอา ครูเก็บโทรศัพท์มาให้แล้วบอกว่า
ออมเคยเล่าให้ผมฟัง
เอามา300แล้วจะคืนโทรศัพท์ให้
คือออมชาร์จไว้อย่างนั้น
ถามว่าพี่ออมต้องให้ไหมก็ต้องให้อะเนาะก็โทรศัพท์กูอะ แล้วหลังจากนั้นพี่ออมก็บอกแม่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทุกวันนี้พี่ออมยังไม่ชอบหน้าไอ้ครูคนนั้นอยู่เลยนะ
<laughs> เบื่อนะครูแบบนี้ไม่ค่อยชอบ แต่ก่อน กูนี่ไม่ได้โทรศัพท์ไปโรงเรียน เราอะ ไม่ได้
ถามว่ามีไหมก็ไม่มี
แต่ก็อยู่ได้นะ
ยังขอแม่เล่นอยู่เลยกู
แต่มันก็อยู่ได้นะแปลกนะ แต่ก่อน เป็นช่วงวัยเด็ก
ช่วงหนึ่งของเรานะครับ
ถ้าน้องที่ตกปลา ที่มาขอเหยื่อ ถ้ายังดูอยู่ ให้ทำอะไรดี
ไม่ทำอะไร คอมเมนต์
คอมเมนต์
อะไรก็ได้
อะไรแหละ จะตกปลาจะตกอะไรก็ได้เดี๋ยวทำให้ดู ว่าเพราะว่าทุกคลิปที่ทำไปที่ตีเหยื่อปลอมมันก็ไม่ได้ปลาช่อน แต่ได้เป็นปลานิล เดี๋ยวผมจะไปแม่น้ำปิงไปตีให้ดู
แต่รอพี่ออมพี่ปื้มมีเวลาว่างกันก่อนนะ น้ำเปล่าเลย เนี่ยส่วนใหญ่พี่ออมพี่ปื้มไม่ค่อยว่างกันหรอกนะงานก็เยอะนะครับผมด้วยภาระหน้าที่การงานโรงเรียนใหม่นะครับ
แต่ตอนเย็น เล่น RV ด้วยกันตลอดทุกวัน
ตัวติดกันตลอดนะครับทุกคน แค่ไม่ได้เจอกันนะแค่นั้นเอง
สรุปพ่อแม่เราจะสตาร์ทเราติดไว้แล้วนะ
เมื่อก่อนก็ติดกันตลอดเวลาไม่มีโทรศัพท์กลับบ้านไม่ได้คุยกันนะครับผม เมื่อก่อนก็คือต้องไปนัดเจอกันที่โรงเรียนอย่างเดียวนัดกันตอนเย็นเลยอะทุกคนตอนนั้นคือไม่มีโทรศัพท์คือแบบพรุ่งนี้มาที่นี่กี่โมง 7:30โอเค
แต่ละคนจะไปส่งกันคนละวัน ผมไปส่งออมวันแรกผมไปหลัง ออมไปหลัง เฮ้ยหน้าดิ
ไปหน้ากูไปหน้าเพิ่มไปหลัง
ไปหลัง ผมไปส่งออมที่หน้า ตอนแรกผมก็มาหน้าพร้อมออมมาแหละแต่ ด้านหลังมาส่งง่าย
แม่ไปรับหลัง แม่ไปรับหลังนะครับ หลังโรงเรียน นะ
แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมจะกินแค่ ที่เหลือนี่ผมจะย่างให้พ่อให้แม่ผมเอาไปกิน
หมดแล้วนะครับเรื่องเรา <coughs> พี่ออมอัดมา35 นาทีนะครับครึ่งชั่วโมงละนะตัดก็นานแล้วนะครับโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ก็ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน
มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาเล่ากันฟังนะครับนั่งกินข้าวไม่รู้จะทำอะไรกัน
ถ้าอยากไปดูต่อนะในไลฟ์สดใน IG
ถ้าอยากไปดูต่อไลฟ์สดใน IG พี่ออมขึ้นชื่อ IG พี่ออมให้ กับ IG พี่ปื้มนะครับผม โอเค
เพิ่งโหลดมาอาทิตย์ วันไหนวัน
2 วัน 3 วัน
ประมาณนั้น2-3 วัน
พี่ปื้มก็เพิ่งจะเล่นวัน2 วันเนี่ยพี่ออมเล่นมาเป็นปีแล้วแต่พี่ออมส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่น IG เล่นแต่ Facebook โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหรือถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรแบบนี้ต่อก็ไปฟังใน IG นะครับ เจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย กดหยุดให้หน่อย
บาย
ตรงสีแดงๆ